สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์ครับ กับเจ้าของสโลแกนที่ว่าชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้แจ้งราคาให้ทราบก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ผมถึงอยู่ที่ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ตอนนี้อยู่ที่สวนสาธารณะท้าวสุรนารีนะครับ ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ คันนี้นะครับเป็น toyota vigo champ นะครับ ปี 2013 นะครับ ก็เป็น vigo champ นะครับ ปี 2013 นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับบรอนซ์เงินนะครับ คันนี้ การันตีได้สวยจริงแท้แน่นอน 100%นะครับ คันนี้นะครับผมจะกลับถึงบ้านแล้ว ผมตั้งราคาไว้เลย หลายคนคลิปเดิมคลิปก่อนนะครับ บอกว่าทำไมไม่บอกราคาไม่แจ้งราคานะครับ วันนี้ผมแจ้งให้ทราบเลยว่าราคาคันนี้นะครับ ก็อยู่ที่ 435,000 บาท ต่อรองได้ 435,000 บาท toyota vigo champ ปี 2013 หรือว่าปี 56 นะครับ เครื่อง 2005 นะครับ สวยๆ นะครับ การันตีได้หน้าเดิมท้ายเดิมน็อตเดิมทุกตัวนะครับ ก็เนี่ยนะครับภายในสวยๆ นะครับ ฟังก์ชันต่างๆนะครับ อันนี้เป็น smart cab นะครับ คันนี้ ภายในสวยมากการันตีได้เดิมทุกชิ้นนะครับ เนี่ยนะครับ smart cab ถ้าใครสนใจนะครับ โทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยที่เบอร์ 0985984026 นะครับ ตอนนี้ถึงสวนสาธารณะนะครับท้าวสุรนารีนะครับ ตัวนี้เป็น vigo champ นะครับ ปี 2013 นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมน็อตไม่มีการขยับเขยื้อน ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ โทรหาได้เลยที่เบอร์ 0985984026 นะครับ 0985984026 นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 2005 นะครับ เครื่อง 2005 ราคา 435,000 บาทสำหรับลูกค้านะครับ เครดิตดี ย้ำเลยนะว่าเครดิตดี ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน แล้วก็สำหรับลูกค้านะครับ ไม่เคยมีประวัติการผ่อนเลยนะครับ ไม่เคยผ่อนรถไม่เคยผ่อนอะไรทั้งสิ้น ดาวน์ 35,000ต้องมีคนค้ำนะครับ ถ้าเกิดไม่อยากมีคนค้ำดาวน์ 50,000นะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำจบนะครับ ราคาอยู่ที่ 435,000 บาท ถ้าดาวน์ 35,000จัดไฟแนนซ์ 400,000 ถ้าดาวน์ 50,000 จัดไฟแนนซ์อยู่ที่ 285,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ นะครับอ๋อไม่ใช่ ถ้าดาวน์ 50,000 จัดไฟแนนซ์อยู่ที่ 385,000 บาทนะครับ คันนี้ 435,000 บาทต่อรองได้ Toyota Vigo Champ 2.5 ตัว E ปี 2013 นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอน 100%นะครับ การันตีได้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ โทรหาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0985984026 นะครับ 0985984026 Vigo Champ คันนี้จะไปถึงส่งถึงบ้านท่านนะครับ คันนี้นะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย ส่งทั่วไทยได้ การันตีนะครับ เลขไมล์นะครับดู 100,000นะครับ 17,000 กิโลนะครับ ผมให้ดูห้องเครื่องก่อนเลยนะครับ คันนี้ยังไม่ถึงบ้านนะครับ ผมไม่รู้ว่าลูกค้าคนไหนจะจองก่อนนะครับ เพราะว่าเปิดให้จองเลยนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ บริการส่งทั่วไทยเลยนะครับ ดูนะครับห้องเครื่อง ผมให้ดูสภาพผมได้รถมาซื้อมาใหม่ ๆ นะครับ ก็ฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนน็อตไม่ขยับนะครับ น้ำมันเบรกใสปิ้งนะครับ น้ำยาหล่อเย็นใสปิ้งนะครับ เครื่องไม่มีซึมนะครับ เนี่ยคือสภาพเครื่องหัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนรอยมาร์กอยู่ครบหมดรอยแต้มสีอยู่ครบนะครับคันนี้ไม่ดันไม่ไอแน่นอน 100%นะครับ เนี่ย สายฟงสายไฟเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างนะครับ โอเคเลยนะครับ แล้วก็น็อตไม่มีการขยับเขยื้อนอย่างที่ผมว่าเลยนะครับ คันนี้เครื่องดีแอร์เย็นช่วงล่างแน่นนะครับ เสียงเครื่องดังนิ่มมาก ผมบอกได้เลยสำหรับ Vigo Champ คันนี้นะครับ ก็สำหรับลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมพาเดินทางกลับเลยนะครับ เป็น Toyota Vigo Champ 2.5 นะครับ คันนี้การันตีแอร์เย็นนะครับ ภายในสวยเลยนะ เห็นนะครับ คอนโซลภายในทุกอย่างนะครับ คันนี้นะครับ ผมย้ำเลยว่าไมล์แท้นะครับ เนี่ยดูครับสติกเกอร์นี้ยังอยู่เลย คันนี้ราคาอยู่ที่300,000นะครับ คันนี้300,000เอ้ย435,000 บาทนะครับ 435,000 บาท เป็น Vigo Champ นะครับ ปี 2013 Smart Cab นะครับ สวยๆ 435,000 บาทนะครับ เล่มพร้อมโอน บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยนะครับ ดาวน์50,000ไม่ต้องค้ำนะครับ ดาวน์35,000ต้องมีคนค้ำแล้วก็ที่สำคัญถ้าลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ผมบอกได้เลยว่าลูกค้าเครดิตดีนะครับ ที่บอกว่าฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะครับ จัดให้เลยนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ เครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน ลูกค้าไม่มีประวัติไม่มีเครดิตดาวน์35,000ต้องมีคนค้ำถ้าดาวน์50,000ไม่ต้องค้ำนะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์เท่าไหร่เดี๋ยวผมคำนวณค่างวดให้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ โทรหาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0985984026 นะครับ เดี๋ยวผมพาขับไปแบบจ้วๆนะครับนะครับ เดี๋ยวผมพาขับไปเลย เดี๋ยวนะครับ จะได้รู้เลยว่ารถคันนี้ขับนิ่มไหมครับพวงมาลัยนะครับ ผมไม่ต้องจับเลยนะ นิ่งๆนะ บอกได้เลยว่าคันนี้นิ่งๆนะครับ วันนี้รถเยอะนะครับ ผมก็เดินทางมานะครับ ได้เจ้า Toyota Vigo Champ นะครับ ก็เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ รถบ้านๆนะครับ รถบ้านๆนี่ครับพวงมาลัยไม่ต้องจับนะครับ ดูนะครับ อัตราการเร่งเหยียบแป๊บเดียวนะครับ นิ่งมากนะครับ บอกได้เลยว่านิ่งคำเดียวนะครับ เครื่องดีด้วยนะครับ เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับอ่ะนะครับสำหรับท่านใดนะครับ สนใจอยากจะเป็นเจ้าของ Toyota Vigo Champ คันนี้นะครับ โทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 098-598-4026 นะครับ 435,000 บาทนะครับ ต่อรองได้ พร้อมจบบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย ส่งทั่วไทย ดาวน์เท่าไหร่ก็ได้นะครับ โทรได้เลยนะครับ 098-598-4026 สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ